Welcome back to the Global Fight Champion Challenge. Our sixth bout tonight, Thailand takes on the U S of A. เดินทางมาถึงช่วงคู่ที่ หก ของรายการ The Global Fight Champion Challenge ครับ คู่ที่ หก ของเราในค่ำคืนวันนี้นักชกไทย จะปะทะกับนักชกจากประเทศสหรัฐอเมริกา นักชกในมุมน้ำเงินครับเป็นนักชกชาวอเมริกัน ฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายสิทธิ์มนชัยในจังหวัดกาญจนบุรี Introducing our American warrior. He fighting out of the blue corner tonight. He training at Sit Monchai Gym in Kanchanaburi with professional records of ten fights and seven victories. Ladies and gentlemen, please welcome Stephen Eastman.
The Global Fight.
Welcoming your American warrior, fighting out of the blue corner. He's training at Sit Monchai Gym in Kanchanaburi. With professional records of ten professional fights and seven professional victories, Stephen Eastman. และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับเป็นนักชกชาวจังหวัดนครสวรรค์ ฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายสอทุ่งทองในจังหวัดกำแพงเพชร And his opponent in the red corner coming from Nakhon Sawan province. He training out of Saw Tung Tong Gym with professional records of forty-five fights and thirty victories. Ladies and gentlemen, let's hear for เพชรประจักษ์สอทุ่งทอง
The Global Fight.
And entering the ring right now is your Thai fighter coming from Nakhon Sawan province, training out of Saw Tung Tong Gym. Put your hands together for เพชรประจักษ์สอทุ่งทอง
เราเดินทางถึงคู่ที่ หก ของรายการครับ เพชรประจักษ์เพชรแรมโบ้หรือว่าเพชรประจักษ์สอทุ่งทองครับจากนครสวรรค์วันนี้จะเจอกับสตีเฟนอีสแมนครับนักชกจากอเมริกา ผลผลิตของค่ายมวยสิทธิ์มนชัย หกสิบแปด กิโลกรัมครับ
นักชกทางด้านมุมน้ำเงินครับสตีเฟนอีทแมนครับจากอเมริกาครับปัจจุบันวัย ยี่สิบเจ็ด ปีครับส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรสถิติการชกที่ผ่านมาครับชนะ เจ็ด ครั้งแพ้ สาม ครั้งทำการฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายสิทธิ์มนชัย มีสมิงดำสิทธิ์มนชัยเป็นผู้ฝึกสอนครับมีคุณภูนศักดิ์ศรีประเสริฐหรือว่าพี่เอครับเป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะ นักชกทางด้านมุมแดงครับ เพชรประจักษ์สอทุ่งทอง ชื่อจริงชื่อนายประจักษ์สะศรีสม จากอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์ครับ ปัจจุบันวัย ยี่สิบสี่ ปีครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร สถิติการชกที่ผ่านมาครับชนะ สามสิบ เสมอ หนึ่ง แพ้ สิบสี่ ครั้ง ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสอทุ่งทอง มีนายจักริดชื่นล้อมเป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะครับ
รูปร่างหุ่นสรีระนี่ต้องยอมรับเลยนะครับว่าสตีเฟนนี่แกรักษาหุ่นได้ดีเหลือเกินครับ รูปร่างนั้นทางฝั่งของเพชรประจักษ์นั้นได้ลอยกว่าแล้วครับแต่ส่วนหนานี่อยู่ที่สตีเฟนครับ ต้องบอกว่ากล้ามเป็นมัดๆเลยครับสตีเฟนนักชกจากอเมริกา
ด้านสตีเฟนอีทแมนครับได้คุณเอสิทธิ์มนชัยขึ้นมาถอดมงคลครับ ช่วงหลังนี้ประสบความสำเร็จครับลูกชายปอนสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเหมือนกันครับ
เอาละครับ ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นครับเป็นมวยยักษ์มวยใหญ่โอ้โหเอาละครับ มาแล้วครับ สวนเลยครับสวนศอกเลยครับเพชรประจักษ์ สตีเฟนพยายามจะเล่นงานฐานล่างเพชรประจักษ์เบียดเข้าหาทันทีไม่สนแล้วครับ
พยายามจะเดินเปิดเกมเข้าหาครับเพชรประจักษ์สตีเฟนเจาะยางคว้างกระจกตามตามสไตล์สิทธิ์มนชัยครับ
พยายามจะเล่นงานฐานล่างแต่โอ้ยเอาแล้วครับแกพุ่งเข้าใส่แล้วเพชรประจักษ์ล็อกในได้ฟันด้วยศอกขวา พยายามจะคลุกวงในเลยครับแต่สตีเฟนไม่เล่นด้วย
สตีเฟนพยายามจะเล่นงานบริเวณฐานล่างนี่ครับย้ำไปเรื่อยครับ
โอ้โหหัวจิตหัวใจของเพชรประจักษ์ <laughs> โอ้ยพลาดเลยครับเสียบเข้าไปตรงบริเวณกระจับแม่สตีเฟนถึงกับถอยกลูดเลยครับ
เอาละครับจุดของสงวนของผู้ชายครับ
อืม ฟ้าประจักษ์เพชรประจักษ์เบียดเข้าหาอีก โอ้เอาแล้วครับโดนหมัดแล้วครับสตีเฟนทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง โอ้
พยายามจะเล่นงานย้ำไปที่เดิมครับกำปั้นหนึ่งสองแม่สาววันนี้ครับมาเป็นพายุเลยครับสตีเฟน
โอ้พยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายแต่ด้วยหมัดขวาแต่ฟ้าประจักษ์นั้นเพชรประจักษ์นั้นยังไม่หลวมครับ เออสตีเฟนพยายามจะเล่นงานฐานล่าง เพชรประจักษ์ล็อกในได้เจอหมัดหนึ่งสองแล้วครับอ้าวกดมาได้แล้วเสียบ โอ้โห <laughs> รีบบอกว่าผมตีไม่โดนครับ
เอาละครับขนอาวุธหนักๆแรงๆมาจากอเมริกา เจอศอกขวาเอาแล้วกำปั้นหนึ่งสอง อืมจังหวะจับนายได้เสียบ
อุ้ย
เสียบ
โอ้แกกดมาเสียบเลยครับเพชรประจักษ์เอาแล้วครับวงในของแกไม่ธรรมดาเหมือนกัน พยายามจะเบียดเข้าหาเลยครับ ล็อกในพยายามจะล็อกในวางแข้ง กดคอลงมาอือหือ ปักด้วยศอกขวาเสียบด้วยเข่าขวากดลงมาเสียบด้วยเข่าขวา เสียบด้วยเข่าขวาเลยครับอ่าเอาแล้วครับสตีเฟนโดดบ้างเลยครับสตีเฟนพยายามจะเล่นงานฐานล่างเล่นงานฐานล่างเพชรประจักษ์ล็อกในเสียบด้วยเข่าขวาเสียบด้วยเข่าขวาเสียบด้วยเข่าขวา
พยายามจะถอดออกมาครับใช้กำปั้นให้เป็นประโยชน์ครับโอ้หน้าแหงนหน้าหงายเหมือนกันครับเพชรประจักษ์
อือหือเพชรประจักษ์ปักด้วยศอกขวาสวนพยายามเข้ามาปักด้วยศอกขวาและล็อกในล็อกในเสียบด้วยเข่าขวาเสียบด้วยเข่าขวาอีกแล้วมาแล้วครับหมัดขวาเสียบด้วยเข่าขวาเสียบด้วยเข่าขวาเสียบด้วยเข่าขวาโอ้มันจริงๆครับ
พยายามจะจับในและกระทุ้งเข้าไปนะครับสตีเฟนขวางหน้าไว้แล้วยัดเข่าซ้ายคืนโต้ด้วยขวาครับเพชรประจักษ์
อืมสตีเฟนสลัดไม่ออกเลยครับฟ้าประจักษ์เพชรประจักษ์ปักด้วยศอกขวา ล็อกในได้เสียบด้วยเข่าขวา
สตีเฟนพยายามขวางหน้านี่ครับ มีการขวางหน้าเป็นลูกแก้เกมครับ เอาเสียหลักล้มลงไปครับ ลุกขึ้นมาว่ากันต่อครับสตีเฟนเปิดเกมหมดยกที่หนึ่งครับ
The Global Fight.
กลับมาตามกันต่อที่แม็กมวยไทยสเตเดียมครับเป็น หนึ่งยกที่ผ่านไปเป็นสามนาทีแห่งความระทึกใจครับ เป็นฝ่ายเปิดเกมเข้าหาครับแลกกันระหว่างหมัดกับเข่า
โอ้มันจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นคู่ที่หกของรายการ The Global Fight Champion Challenge ครับดูครับจังหวะเสียบเข่าของแกแม่แกเสียบไปเรื่อยครับแต่วงนอกนี่พอเราเจอพายุหมัดเข้าไปนี่แม่โอนอ่อนเอ็นเหมือนสนต้องลมเหมือนกันครับหน้านี่ครับจังหวะฟันด้วยศอกขวาโอ้โห <laughs> เสียหลักไปเองครับเอาละครับขึ้นมาว่ากันต่อครับ เพชรประจักษ์โยก ขยับเข้ามาล็อกในได้ฟันด้วยศอกขวาเลยครับเสียบด้วยเข่าขวาเสียบด้วยเข่าขวาอ่าโอ้ย สตีเฟน บอกว่าโดนกระจับแล้วครับแม่
สตีเฟนพยายามจะฟ้องอาจารย์ครับว่า
อืม เออ
ต้องเตือนครับ สุภาพบุรุษชนครับตรงนั้นเป็นขอเขตห่วงห้ามครับ
ต้องบอกว่าเป็นเขตปลอดอาวุธเลยครับ อืมว่ากันใหม่ครับขอโทษขอโพยกัน ขึ้นมาว่ากันต่อครับ เพชรประจักษ์โยกเข้ามาแม่สตีเฟนพยายามจะเน้นที่หมัดขวาแล้วครับเอาละครับล็อกในได้แล้วแม่เจอหมัดเข้าไปพยายามจะขวางหน้าแล้วครับสตีเฟนเจอเข่าขวาสวนเออปักด้วยศอกขวาล็อกในได้สตีเฟนสวนด้วยหมัดขวา
เอาเลยครับกำปั้นกับเข่าครับหมัดกับเข่าแลกกันครับ
โอ้โห
ต้องดูว่าจะเป็นเกมของใครครับ
พยายามจะสวนด้วยศอกขวาแล้วล็อกใน ล็อกในได้เจอศอกขวาสวนเลยครับเออ
เอาเลยครับสับด้วยซ้ายเจอเข้าขวา วงในขวางหน้าได้แล้วครับเพชรประจักษ์ สลับ
อืม
ดึงนิดเดียว
โอ้พยายามจะสวนด้วยศอกขวาแล้วล็อกในแม่เจอหมัดขวาของสตีเฟน เพชรประจักษ์สวนด้วยหมัดขวา ขยับเข้ามาโอ้ยพยายามจะล็อกในแล้วครับ
พยายาม จะเป็นฝ่ายเปิดเกมเข้าหาเรื่อยๆครับโอ้โหเจอกำปั้นดักเอาไว้ครับ
โอ้ย พยายามจะสวนด้วยเข่าแล้วครับล็อกในกดลงมาสตีเฟนทิ้งด้วยหมัดขวาตบด้วยฮุกซ้าย เพชรประจักษ์ต่อยขวาครับต่อยขวาอีกแล้ว โอ้แล้วนี่ครับจังหวะต่อยขวาของแกปรีเข้าใส่แล้วครับแล้วล็อกใน โอ้ย เสียบด้วยเข่าขวา อถอดออกมาเจอเข่าซ้ายของสตีเฟนขวาจากนี่ครับ ตี
เอาเลยครับอุตลุดกันอยู่มุมละครั้งนี่ครับวงในจับได้สตีเฟนขวางเจอเข้าสามดอกซ้อนๆครับ ดึงมา
โอ้โหเพชรประจักษ์พยายามจะเน้นที่เข่าในแล้วครับแม่แต่วงนอกเจอเตะตัดยางเตะต่อล่างเข้าไป
โอ้
โอ้ย
เอาเลยครับสตีเฟนฮึดขึ้นมาอีกครั้งครับกระแทกด้วยกำปั้นซ้ายเจอกำปั้นขวาขึ้นบวกด้วยศอก ดึงมา
ถอดมาถอดมาแม่ยังตีไม่ถนัดครับ ฟันด้วยศอกขวาเออปักด้วยศอกขวาแล้วครับ โอ้เจอหมัดอ้าวสตีเฟนพยายามจะเน้นที่หมัดขวาเจอฮุกซ้ายจ้าเสยอัปคัตหน้าสะบัด
เอาครับสตีเฟนเน้นหมัดโอดไปเอ็นมาครับเหมือนสนต้องลม
โอ้กดลงมากดได้กดได้เทียบด้วยเข่าขวาแล้วครับเพชรประจักษ์เออจังหวะกดได้ โอ้มันจริงๆครับ
ทั้งคู่นี้ต่างกันยืนด้วยหัวใจแล้วครับ
เพชรประจักษ์เบียดเข้ามาทิ้งด้วยศอกขวาสตีเฟนล็อกในได้ หมดยกที่สองครับ
The Global Fight.
กลับมาตามกันต่อที่แม็กมวยไทยสเตเดียมอีกครั้งครับ สองยกผ่านพ้นไปอย่างสุดระทึกครับ นี่ครับสตีเฟนพยายามจะงัดหมัดงัดศอกเข้ามาช่วยครับ แต่ทางด้านเพชรประจักษ์ครับพยายามจะเกาะในและเด้งตีด้วยเข่า อัปเปอร์คัตขวา
พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วครับเจอศอกขวาสวนดูครับโอ้โหแลกกันมันจริงๆครับ เออ วงในนั้นพยายามจะเน้นที่เข่าขวาแล้ว ดูครับจังหวะโดนก็โดนครับแต่ หัวใจนั้นเกินร้อยด้วยกันทั้งคู่เลยครับ นี่ครับจังหวะปักศอกพลาด เออ เอาละครับ สามนาทีที่เหลือครับโอ้โหมันจริงๆครับคู่นี้
คงเป็นสามนาทีแห่งการบีบหัวใจของทั้งคู่ครับ เอาละครับสองยกผ่านมาด้วยความระทึกใจครับ
นี่แหละครับต้องบอกว่าเกรด A ต่อยกับเกรด A เกรด B ต่อยกับเกรด B ครับมวยถึงสนุกอย่างนี้ครับเอาละครับเพชรประจักษ์เบียดเข้ามา ล็อกในได้เสียบด้วยเข่าขวาดันเข้าเชือก ทิ้งด้วยศอกขวา แล้วกดมาเสียบแล้วสตีเฟนปักด้วยศอกขวาคืน โอ้โหดูหัวจิตหัวใจของแกครับ ล็อกในได้
เอาครับ พยายามจะกดคอลงมาเหมือนกันครับ สิทธิ์มนชัยยุคใหม่นี่ครับสับด้วยขวา วงในขวางหน้าพยายามกระเติมด้วยซ้าย หาจังหวะเข้าทำครับกำปั้นซ้ายกำปั้นซ้ายเอาแล้วครับ
เพชรประจักษ์ปักด้วยศอกขวาขยับเข้ามาปักด้วยศอกขวาแล้วปักด้วยศอกขวาแล้วโอ้โหดูครับแลกกันมันอ้าวได้เลือดเลยครับโอ้โห อ่าจังหวะศอกขวาของเพชรประจักษ์ครับ อือเอาละครับได้เลือดแล้วครับอ่าแกได้เลือดแล้ว โอ้ยวิ่งเข้าไปนี่เจอแข้งของ สตีเฟนเอาพยายามจะเสริมด้วยหมัดขวาแล้วปักด้วยศอกขวาแล้วปักด้วยศอกขวาแล้วครับ มาอีกแล้วครับศอกขวาของเพชรประจักษ์
เอาครับ เล่นขึ้นมาเรื่อยๆครับเพชรประจักษ์จับในได้เจอศอกซ้ายศอกซ้ายเสียบ เสียบ เสียบโอ้
โอ้แกเสียบอร่อยจริงๆครับเข่าขวาของเพชรประจักษ์อ่า โอ้
ต้องเบรกเกมครับให้แพทย์สนามขึ้นมาดูครับ เช็คไปที่บริเวณหน้าผากครับ อืมได้ไม่ได้ครับนักมวยยักหน้า แพทย์สนามบอกชกต่อได้ครับไม่เป็นจุดอันตรายขนาดนั้นครับ
อ้าว โอ้ยเอาละครับยังไกลหัวใจเบียดเข้ามาเจอหมัดฮุกซ้าย พยายามจะสวนด้วยหมัดขวาแล้วครับสตีเฟนเพชรประจักษ์ ตีก็ใส่ล็อกในได้
ว่ากันต่อครับนี่ครับสตีเฟนเติมด้วยเข่าซ้ายกรรมการบอกฟังนิดนึงครับแยกแล้วครับ
โอ้ขยับมาทิ้งด้วยหมัดขวาเพชรประจักษ์ปักด้วยศอกขวาโอ้โหเอียงสามร้อยหกสิบองศาเลยครับหมัดขวาของ สตีเฟน
เอาครับปักหลักแรกหมัดแรกศอกกันอยู่กลางเวทีสตีเฟนกดมา พยายามจะยัดเข่าครับเสียบด้วยขวา กดมา
เอาละครับแย่งอาชีพของเพชรประจักษ์นะครับสตีเฟนเพชรประจักษ์เสียบด้วยขวาเสียบด้วยขวา
ปีเล่งกองรัวครับ
เอาละครับเพชรประจักษ์เบียดเข้ามา โอ้โห ขยับสตีเฟนพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาอ้าวโดนแล้วครับโดนหมัดอีกแล้วครับมาแล้วมาเป็นชุดพายุเลยครับโอ้ย อ่า
ลัวกำปั้นครับเอาเลยครับของดีจากอเมริกา
โอ้ย ล็อกในได้แล้วครับเพชรประจักษ์เสียบด้วยขวาคืน เสียบด้วยขวาคืน เสียบด้วยขวาคืน
โอ
เสียบด้วยขวาอีก้แล้ว
เอาเลยครับนี่ครับ ได้คำศัพท์ใหม่ครับเสียบอร่อยครับ
โอ้ยเอา
เจอกำปั้นคืนด้วยขวาคืนด้วยขวา
เออโอ้ยมันจริงๆครับเดือดจริงๆครับ
ครบสามยกแล้วครับ ครบแล้วครับนี่ครับภาพที่เราอยากเห็นครับ
โอ้ <laughs> ยอดเยี่ยมเลยครับ
ชกกันแทบเป็นแทบตายครับสุดท้ายก็คือเพื่อนกันครับ
โอ้ โห นี่แหละครับภาพแห่งความประทับใจครับ เออภาพแห่งความประทับใจครับหลังจากที่แลกแลกเลือดกันมาครับโอ้โห ดูครับจังหวะปักศอกสวนกันเออสตีเฟนก็ได้แผลแล้วครับ
เอาดูจังหวะนี่ครับแลกหมัดแลกศอกหลังจากได้เลือดขึ้นมาครับพยายามเดินฟันศอก
โอ้ย อืมอ่า
ลูกนี้เลี้ยวเลยครับ
โอ้ดูครับจังหวะพายุหมัดของสตีเฟนครับเล่นงานเพชรประจักษ์ หน้า สะบัดเป็นลำตัดแม่ประยูนเลยครับโอ้แต่แกยังทนได้ครับ
ไปว่ากันต่อบนเวทีครับ
Alright, before we go to the judges' decision, let's check out the bonus round.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย เจ็ด วัน เก้า รายการ บน Facebook Max มวยไทย และบนระบบ iOS และ Android. Watch all the action live anywhere in the world on Max Muay Thai Facebook and Max Muay Thai Mobile App. Download now on iOS and Android. Bonus for Blue and Red Corner. Max Muay Thai Mobile App.
All right, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Draw เสมอครับ
The Global Fight.